คุณผู้ชมคือคนไทยเนี่ยนะติดกินเค็มแล้วก็ติดกินหวาน
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่เคยคิดนะว่ามันจะมากขนาดนี้ คือวันนี้กรมอนามัยเนี่ยเขาเปิดผลสำรวจออกมานะครับ ปรากฏว่าการบริโภคเกลือโซเดียมของคนไทยเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเกือบ 2 เท่า ในขณะที่เรื่องหวานก็เหมือนกัน ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยเฉลี่ยดื่มเครื่องดื่มผสมน้ำตาล 3 แก้วต่อวัน กรมอนามัยเขาเตือนเลยนะครับว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคติดต่อไม่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังในอนาคต เช่นอะไร มะเร็ง หัวใจขาดเลือด เพราะว่าพฤติกรรมในการบริโภคอาหารรสจัดหวานจัดมันจัดเค็มจัดพวกนี้ แล้วไม่ออกกำลังกายนี่แหละนะฮะ ทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยวันนี้เขาก็เลยไปลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ขับเคลื่อนเมนูชูสุขภาพ แล้วก็หวานน้อยสั่งได้ ไปสู่บรรดาร้านอาหารต่างๆ กับ Food Delivery เจ้าดัง ก็คือนาย อิสริยะไพรีพ่ายฤทธิ์รองประธานฝ่ายนโยบายสาธารณะและรัฐกิจสัมพันธ์ของ LINE MAN วงในนั่นเองนะเป็น Food Delivery เจ้าดัง แล้วก็เป็น Food Review เจ้าดังนั่นเอง ทางกรมอนามัยเนี่ยเขาต้องการสร้างความร่วมมือทางด้านส่งเสริมสุขภาพผ่านทางเทคโนโลยีที่เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ทันสมัยใช้งานง่าย ก็เลยเล็งเห็นว่าควรจะไปร่วมมือกับ LINE MAN วงในนี่แหละนะครับ ก็จะขับเคลื่อนมีการชูเมนูหวานน้อยสั่งได้ แล้วก็เมนูสุขภาพใน LINE MAN ให้ประชาชนเวลาที่จะเปิดเข้าไปสั่งอาหารใน LINE MAN อย่างเงี้ยหรือไปดูรีวิวอาหารอร่อยในวงในอย่างเงี้ยก็จะเจอส่วนที่เขาแนะนำอาหารที่ปริมาณน้ำตาลน้อย อาหารที่ลดความหวานความมันความเค็มลงเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของเครื่องดื่มหวานน้อยสั่งได้ ไม่จำเป็นว่าอ๋อสั่งชาไข่มุก ก็จะต้องสั่งมาตรฐานตามนั้นสั่งไปเลยว่าหวานน้อยๆ สามารถสั่งได้ LINE MAN เขายินดี ทีนี้ข้อมูลพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยอย่างที่เกริ่นไป ประชากรไทยเนี่ยบริโภคเกลือโซเดียมมากถึง 3,636 มิลลิกรัมต่อคนต่อวัน ทีนี้เกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้คือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ไม่ควรจะเกิน ปรากฏว่าปาเข้าไป 3,600 หมายความว่าได้รับโซเดียมเกินมาตรฐานเกือบ 2 เท่า แล้วข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2560 ถึง 2562 เนี่ยนะ พบว่าไม่ใช่แค่หวานไม่ใช่แค่เค็ม แต่หวานด้วย คนไทยกินน้ำตาลทราย 2.5 ถึง 2.6 ล้านตันต่อปี บางคนบอกฉันก็ไม่ค่อยได้ใส่น้ำตาลในก๋วยเตี๋ยวนะ แต่จริงๆ แล้วมันอยู่ในเครื่องดื่มคุณผู้ชม คนไทยติดกินน้ำหวานน้ำอ้วนเนี่ยเฉลี่ย 3 แก้วต่อวันเลยนะครับ เนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพมากๆ แล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในอนาคต ซึ่งทราบไปว่ามันคือสาเหตุอันดับต้นๆของการที่ทำให้คนเสียชีวิตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดครับ